สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ เราจะมาสำรวจมาลัย มาลัยเงินแสนเนาะพี่น้องเนาะ มาดูกันเลยนะคะ
ซ้ำมีงานรถแห่กันถือโอกาสได้เป็นวงใหญ่
ไปนำกันคิดฮอดกันตัว
มาสำรวจมาลัยเงินแสนกันนะ
คิดฮอดกันคิดฮอดกัน
สวัสดีครับสวัสดีช่องคุณแม่
คะสวัสดีค่
พ่นพ
ด้วยนะครับ
ะ
ลากรคือเฮ็ดคักแต่พุ่นน่ะเฮ็ดอ้นต้นอยู่พุ่นน่ะ
ป้า สุดยอดมากเลย
เฮ็ดอ้นต้นอยู่พุ่นน่ะ บ่เฮ็ดอ้นต้นอยู่พุ่นไว้พวกอะไรได้หำ
อันนี้ครับ โอ้ยดอก
อันนี้จากเกาหลีพวกนี้จากหมื่นลูกนี่ประมาณ
อันนี้ 20,000
อันนี้ 20,000
น้องชูได้หอบเอาพี่น้อง
อันนี้ล่ะ
อันนี้อีก10,000ครับ
อันนี้10,000 สองเป็นสามอันนี้ล่ะ
อันนี้อีก 10,000ครับ
สองสามสี่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกกล้องนะครับ
20,000 30,000 40,000 50,000 บาทนะครับพลพลากร
น้องพลน้องพล พลพลากร
แย่ไปรถเฮียไว้
อ่ะแม่ติ๋มมาลัยมันหมานไหม
หมานค่ะหมานทุกวันแหละ
สวัสดีครับผม
ได้หน่อยได้หลายกับหมานคือเก่าเนาะบ่ละชัย
โดนเทือครับ
ละป้าดลูกหล่ะคือหมานพูดหมานโก้ปาดเราปากก่อนพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โดนเทือเมื่อคืนวงใหญ่ครับปกติแล้วแต่พูดละแต่มือฝนตกพูดละอยู่ขอนแก่นครับผม
ดีใจดีใจน้ำลูกน้ำเต้าเนาะ ดีใจดีใจ
นี่
ใส่กล่องเล่า
นี่ปากนี่แหละปากเจ๊ใช่นี่บ้านหลังไง
พี่วรชัยคะ
ไลฟ์สดเราอยู่ไหนพูนรถไฟ
เดี๋ยวจะเอาแป๊บนึง
มาแล้วเอาเพชรนี่
<laughs>
หมู่บ้านกินคน
หมู่บ้านกินคนหมันกับเดือนพี่น้อง
เป็นยังไงจะเป็นยังเกยจะเป็นยัง
ผู้ใดอยากมันมาอยู่หมู่บ้านนี้เด้อ
เออ
เนี่ยเต็มข้อ
สู่โชว์หน่อยเลย
อาญะเลยพี่น้องอาญะ
เต็มไม้เต็มข้ออยู่สะอ่อนหลายนะคะจังไหนน้องถึงใจยายก็
อันนี้เท่าไหร่ลูกนี่อันนี้เท่าไหร่ ตรงนี้
ถึงจะ
50,000 ห้าเป็นหก
บ่ได้มาบ่ค่อยได้มาคุกคีน้ำอายแต่ว่าก็ฝากแฟน
ไล่ออกกลางรถครับ
โอ้ยอ่อนซ้อน
คลับของพี่วรชัยด้วยนะคะพี่น้องเด้อ
แม่ติมกระทายแต่ตะมือพุ่นละพี่น้อง
จังไหนก็อยากได้น้ำเพิ่นอยู่เด้อนี่เด้อยืมจะเข้าเนี่ย
นี่
อีก 40,000
คุณน่ะเปิดเบิ่งดูอันนี้เจ๊ชัยอันนี้แม่นีขอนแก่น
สุดยอดมากสุดยอดมาก
แม่ชวีบันพี่สาวบุรีรัมย์ครับขอบคุณความหักความแพง
แม่สวีวัน พี่สาวบุรีรัมย์มาอีกแล้ว
ช่องค่ะ
สาวบุรีรัมย์สอง
สวัสดีช่องแม่ติ๋มฝากแม่ติ๋มฝากพี่เข็ม
ครับ
ฝากช่องน้องจิน
ไอเอามาคล้องหัวไอ้ไฟเนี่ย
ฝากกัน
คุณน้องบีด้วย
อ่ะ
เอามาคล้องหัวไอ้ไฟเนี่ยเออเลย
ฝากช่องอัน
ป๊าป๊าคล้องหัวให้หนูหน่อย
ลูกชายพ่อละใช่นะแม่ติ๋มทายตามือพุ่นแม่ติ๋มมาได้ทายอีกจักเทื่อ
บ่ได้พ้อกันจักเทื่อโดนแล้วครับ
แม่นบ่ได้พ้อกันโดนบ่ได้เว้ากับลูกโดนแล้วพี่น้อง
เทื่อนะครับพี่น้องเนาะ
ก็ฝากแน่ได้จักบิ้งนึงก็เอาดอกนี่ได้จักใบนึงก็เอาดอกนี่
คิดฮอดคิดถึงนะครับคิดฮอด
มันบ่เขา
เห็นลูกเห็นเต้าได้เงินได้แบบว่าเพิ่นก็มีแต่ความฮักความแพงให้เนาะก็ดีเอ้ยดีใจน้ำลูกน้ำเต้า ดีใจน้ำฮอดผู้ถือเลขถือเบอร์
ขอบคุณน้องวินะครับ
ป้าดบ่าวเอกก็ได้เด้อพี่น้อง บ่าวเอกก็ได้พี่สาวจาก
พี่สาวยูเค
UK นะคะอันนี้ประมาณหมื่นใช่ไหม
ฝีมือพี่ต้นพิมลชัย
หมื่นไหม อันนี้ประมาณ10,000พี่น้อง
เขียนให้อย่างงาม
อันนี้ล่ะอันนี้กี่พัน
โอ้วิทยาเอาไปไหนน่ะ
อุ้ยน้องมิตรน้องมิตรน้องมิตรกะมาน น้องมิตรกะมานคือกันน้องมิตรมานหลายมือแล้ว
พ่อฮักแล้วเรื่องหมู่บ้านแล้ว
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เหนื่อยเกิน
พ่อแม่เพิ่นสิกลับเลย
เอาบอกว่าโอ้ไปส่งแม่บ่
เอาไปส่งแม่ซะหั่น มานให้มานทุกมื้อได้ลูกหลาโอ้ยดีใจนำดีใจนำสุดยอดอีหลีสุดปังมากเลยนะคะ
บ่ได้ดองคลิปทุกโมด้วยครับ
เอาละเมื่อไรดองคลิปเด้อสั่นบอก
เห็นบ่ไอ้เป็นเงาะสองมือไอ้บ่ได้คลิปจักมือ
เป็นบ่ไล่สดเอาบ่
มีแต่คนมาไทย
แล้วก็เลย
มือเช้าอย่าวางไม่ได้ไทยซ้ำ
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ไม่ได้ไทยเลย
ฝากอัน ช่องอันแม่ติ๋มนำเด้
ฝากช่องแม่ติ๋มเด้อครับพี่น้องครับ
อฝาก ฝากน้ำแน่
นะครับ
กระทายตั้งแต่มือพุ่นละทายอันออกคลิปลูกแต่มือพุ่น
คือยังจุดเทียน Happy Birthday นะไปพี่
เออเออเออ
ป้ายอะไรเจ๊ชัย
เบาเองก็มันนะครับวันนี้
มีแต่ผู้มันหมานพี่น้อง
ก็วรชัยแสนแตกนะครับ
พรุ่งนี้น้องไฟจะหมานจ้าเซอร์ไพรส์ให้ว่าสันเจชัยว่า
ขอบคุณค่ะคุณแม่สาธุค่ะ
ก็
น้องไฟจะหมานจ้ะแม่จะเซอร์ไพรส์ให้
แล้วกูจะนั่งดูเฉย
สิได้อัน แม่ติ๋มสิได้มาไล่สดน้ำมอละใช่ละตัวสนะ
ขอให้มันหมานทุกคนเด้อครับ
โอ้ยอ่อนซ้อน
เป็นปอบเด้อข่อยจะเป็นหมอทำมาเด้อ
เห็นมาไล่แล้ว
เห็นแล้ว
ไปถ่ายรูป
น้องพ่นกับมานพี่น้องน้องพ่นได้ประมาณ60,000บ่6-7 หมื่นพุ่นละมั้ง
บ่หอนนะครับ
ประมาณหกห้า
ห้าครับประมาณ
50,000พี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
บ่ได้มาหลายมือครับแม่
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาด้วยกล้วยเอาด้วย
สุดยอดมากดีใจเห็นลูกเต้าได้เงินได้ข้ามกะโอ้ยดีใจนำ ให้แห้งๆปังๆตลอดไปเด้อ เฮ็ดหยังก็ได้ มีแต่ค่อยดีใจนำล่ะล่ะแม่ติ๋มก็ได้ สุดยอดมากเลยนะคะ
ก็ปากดีแหละ
สุด ถ้าได้
เดินทางปลอดภัยนะคะป่ามดเย ตัว ป่ามด
อันนี้ก็คือไต่ไปที่
ขับรถดีๆนะโอเค ดูแลดูแลเอื่อยสันเด้อ เข้าใจปะ
บอกไปว่าขับรถดีๆห้ามเล่นโทรศัพท์
ขับรถดีๆห้ามเล่นโทรศัพท์โอเค
ครับผม
นี่ไต่เว้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันเว้นนี้ ไปถ่ายก็เลย ถ่ายได้คลิปหนึ่งหั่นล่ะก็เลยติดลิขสิทธิ์พี่น้องเปิดสร้างรายได้ก็บ่ได้ อันนี้เป็นคลิปที่สองก็เลยลบก็บ่ได้ลบอิหยังก็บ่ได้ก็เลยบ่ลบ ก็เลยบ่ได้ลบบ่ได้หยัง นะคะ
จับมาเลยได้นะครบไป อันทางนั้นมันปีน
ยอดมากสุดยอดมาก
บังแม่นี่บ่
มาไล่หนักหนาโอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
โอเค อ่ะสองหนุ่มมองกล้องนะคะหนึ่ง สองมาแล้วไป โอเคหนึ่งสองแจ้งหน่อย หนึ่ง
สุดจริงๆสุดจริง
มันเห็นหลอดไฟไม่เป็นไรหรอก
เอาไม่ต้องเห็นหรอก
ๆมาไล่แสนมาไล่หมื่นโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ถ้าคนจะแต่งรูปรูปจะสวยมาก
ไม่ก็คือยังไม่เก็บของเพราะว่ายังไม่ครบนาทีเลย ขอบคุณทุกกำลังใจน้ำเบิงน้ำแย่งโอ้ยจักสิเว้าอีหยัง จักสิเว้าอีหยังมันปลาบปลื้มมันดีใจแม่ติ๋มก็ได้อยู่นะคะ ได้หาได้สิบก็คือโอ้ยดีใจได้เท่าใดก็ดีหมด ได้เท่าใดก็พอได้เข้าเซเว่นก็ยังดีก็บ่ได้จักบาท ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุหม่องสุแจ FC ของแม่ติ๋มนำของ หลายๆคนของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะมีแต่ความฮักความแพงนะคะ ของก็บ่ทันได้เก็บนำหมู่ดอกหมู่ ค่าถ่ายคลิปบ่ทันได้คลิป อันนี้ก็ขอบคุณนั่นมาไล่ลูกชายหล่ามาให้ ลูกบอสให้เจริญรุ่งเรืองเด้อบักหล่าคำแพง
สาธุ
แม่สิโพสต์อยู่บ่ทันอีแม่บ่ทันได้โพสต์ค่าถ่ายคลิปอยู่
โพสไม่โพสไม่เป็นไร
โชคดีนะคุณลูกโชคดีโชคดีโชคดี คันมาเล่นใกล้ก็มาหาแม่แน่
ถ้าเล่นในอุดรลูกไปตลอด
อันนี้ก็เป็นลูก
เป็นลูกกับแม่ตั้งแต่สมัยอยู่ประถมเนาะแม่เนาะ
สมัยอยู่ประถมบันเทิงศิลป์พี่น้อง
แม่
ลูกก็ยังบ่ลืมแม่แม่
บ่ลืม
แม่ก็บ่ลืม
ผู้หาข้าวหาน้ำให้กินตั้งแต่อยู่ประถมบ่ลืมค่ะบ่ลืมบุญคุณแม่
แม่ติ๋ม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกันเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกินเด้อ ให้น้ำซึมบ่อไส้โชคดีนะลูกขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้น้องแก้ม
เป็น 3 มื้อแล้วบ่
2 มื้อ2 วันแล้วเพิ่นเฮ็ดงาน
แม่นบ่บ่แม่นมาแต่ตะวันเป็ดพุ่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
โชคดีนะลูกบอส การนักดนตรีก็เก็บสิ่งเก็บของ สิ่งเก็บของ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ฝากเบิ่งฝากแยงนำพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ